ตำบลมหัศจรรย์พันวันพัฒน์สู่ สองพันห้าร้อย วันเนี่ยเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตแม่และเด็กองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินก็ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาการทั้งแม่และเด็กในเชิงรุกโดยใช้หลักกองทุนหลักคุณภาพในการขับเคลื่อนนะครับร่วมภาคีเครือข่ายรพสตนะครับสตอและก็โรงพยาบาลนะครับในการขับเคลื่อนในการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของแม่และเด็กนะครับให้แข็งแรงมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามมาตรฐานนะครับ
ในส่วนของโครงการมหัศจรรย์พันวัน Plus สู่ สองพันห้าร้อย วันนะคะ มีการดำเนินงานนะคะ โดย สี่ องค์ประกอบหลัก เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงานของแม่และเด็กในปัจจุบันนะคะ ก็คือมีองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ แล้วก็มีหน่วยงานสาธารณสุข ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในชุมชน แล้วก็ทีมสุขภาพแม่และเด็กในชุมชนค่ะ ลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยก็คือ หญิงพอรู้ทราบว่าตั้งครรภ์ปุ๊บเนี่ยก็ต้องรีบมาฝากครรภ์นะคะก่อน สิบสอง สัปดาห์ โดยเราก็จะดูแลในเรื่องของตั้งแต่การใช้สมุดสีชมพูนะคะ ใช้เกณฑ์คุณภาพฝากครรภ์ แปด ครั้งตามเกณฑ์นะคะ และในเรื่องของการต้องคัดกรองภาวะดาวน์ซินโดรมนะคะ ทุกรายค่ะ โดยใช้เกณฑ์ ซี พี จี นะคะ คือคือมาตรฐานการดูแลหญิงตั้งครรภ์ของเครือข่ายระบบสุขภาพอำเภออ่าวลึกของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราตรวจคัดกรองแล้วมีผลผิดปกติในส่วนของกลุ่มเสี่ยง เราก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลอ่าวลึก แม่ข่ายของเรานะคะ ก็จะมีคุณหมอช่วยดูแลอีกทีหนึ่ง
คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะ นมแม่สำคัญที่สุด เพราะว่านมแม่มีสารอาหารครบถ้วน นมแม่เนี่ยเปรียบเสมือนวัคซีนหยดแรก การให้นมแม่เกิน หก เดือนขึ้นไป สามารถทำให้ลูกสมบูรณ์แข็งแรงได้ค่ะ
การให้ความรู้ในโรงเรียนพ่อแม่แบบ บี บี แอล นะคะที่นี่ แล้วก็หญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ในชุมชนก็มีอสมที่เป็นเครือข่ายของเราในชุมชนนะคะ ช่วยคัดกรองมาให้ความรู้อีกทีหนึ่งนะคะ แนะนำการใช้ยาไตรโฟดีนนะคะ การให้ความรู้ที่สำคัญอีกอย่างก็คือแอปก้าวย่างเพื่อสร้างลูกนะคะ การดูแลหลังคลอดในชุมชนนะคะ เราจะก็จะมีทีมสุขภาพแม่และเด็กออกไปเยี่ยมติดตาม สาม ครั้งตามเกณฑ์นะคะ ทุกครั้งที่เราออกไปเราก็จะให้ความรู้ส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างน้อย หก เดือน สนับสนุนและก็แนะนำให้กินยาเสริมธาตุเหล็ก ส่งเสริมการใช้โค้ดนมนะคะ โดยมีทีมคอบอนะคะ คุ้มครองผู้บริโภค เอ่อ ลงไปสำรวจนะคะ ในเรื่องของส่วนของร้านค้านะคะแล้วก็หน่วยงานหลักที่ช่วยเราได้มากในเรื่องของโค้ดนมก็คือส่วนท้องถิ่นนะคะ เป็นคนแนะนำแล้วก็ลงไปติดตามในส่วนของร้านค้านะคะ ในส่วนของรพสตเองนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ตระหนักเรื่องการใช้โค้ดนมไม่รับสนับสนุนหรือว่าจำหน่ายจ่ายแจกนมผงให้กับแม่และเด็กนะคะ ในส่วนของคลินิกสุขภาพเด็กดีนะคะ นอกจากเราให้บริการเรื่องการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ สิ่งสำคัญก็คือการตรวจคัดกรองพัฒนาการในเด็ก ห้า กลุ่มวัยนะก็คือ เก้า เดือน หนึ่ง ปีครึ่ง สอง ปีครึ่ง สาม ปีครึ่ง แล้วก็ หกสิบ เดือนนะคะ เด็กอายุ เก้า เดือนกับ สี่ ปีนะคะ ก็จะได้รับการตรวจคัดกรองความเข้มข้นของเลือดนะคะ แล้วก็ในช่วง หก เดือนขึ้นไปนะคะ ได้รับยาน้ำเสริมธาตุเหล็กนะคะ ไปไปรับประทานที่บ้านทุกคนนะคะ ในส่วนของเรื่องทันตสุขภาพเราก็จะมีอสมเชี่ยวชาญของที่นี่นะคะ ช่วยดูแลช่องปาก แล้วก็มีทันตสุขภาพของโรงพยาบาลอ่าวลึกนะคะ เป็นพี่เลี้ยงค่ะ
ในส่วนของอสมทันตสุขภาพนะคะ จะผ่านการอบรมเป็นอสมเชี่ยวชาญด้านทันตสุขภาพจากโรงพยาบาลอ่าวลึก เราก็จะมีการตรวจสุขภาพช่องปากให้แก่เด็กในคลินิกเด็กดีของรพสตอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีการค้นหาเด็กตามวัยที่ต้องทาฟลูออไรด์วานิชก็คือเมื่อมีฟันซี่เล็ก ก็ให้มารับการทาฟลูออไรด์วานิชนะคะ แล้วก็จะสอนวิธีทักษะการแปรงฟันแบบ hands-on ให้ผู้ปกครองนะคะ เพื่อจะดูแลสุขภาพช่องปากให้กับเด็กค่ะ
ในส่วนของการทำงานร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ เราก็จะดูแลในเรื่องของส่วนโภชนาการ เรื่องอาหารนะคะ เรื่องสูงดีสมส่วน เรื่องการชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็เครื่องมือที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็เรื่องพัฒนาการสมวัยนะคะ ในส่วนของเด็กอายุ สาม ปีครึ่งนะคะ พอคุณครูตรวจเสร็จ ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติ หรือว่าสงสัยล่าช้า ก็จะส่งเข้ามารับบริการที่รพสตอีกครั้งหนึ่งค่ะเราจะมีการส่งคืนข้อมูลกันนะคะ ระหว่างศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกับรพสตนะคะ ถ้าทางโน้นส่งมาสงสัยล่าช้า ทางนี้คัดกรองเสร็จผลออกมาเป็นอย่างไร เราก็จะคืนข้อมูลกลับไปให้ศูนย์เด็กเล็ก ให้ให้คุณครูช่วยกระตุ้นนะคะ หลังจากนั้นหนึ่งเดือนก็จะส่งกลับมาพบเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในการรับสมัครนะคะรับสมัครตามเกณฑ์อายุตามที่อบตกำหนดให้และมีเกณฑ์กำหนดที่สำคัญก็คือสมุดสีชมพูและสมุดเล่มสีขาว ดี เอส พี เอ็ม นะคะซึ่งสองตัวนี้จะต้องเอามาทุกคนนะคะเราก็ทำการคัดกรองพัฒนาการโดยใช้ ดี เอส พี เอ็ม จะนำไปแปลผลในโปรแกรม Kids Diary อะค่ะหากมีเด็กคนไหนที่ไม่ผ่านตามเกณฑ์คัดกรองค่ะเราก็นำมาส่งเสริมพัฒนาการถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้เราสงสัยว่าพัฒนาการล่าช้า เราก็จะส่งต่อไปให้กับรพสตเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อที่จะทำการส่งเสริมพัฒนาการให้เด็กคนนั้นได้มีพัฒนาการที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะมีการส่งเสริมให้รับประทานอาหารกลางวันทุกวัน เราก็จะใช้ไทยสกุลลันมาเป็นแนวทางในการจัดอาหาร ซึ่งประกอบด้วยสารอาหารที่เด็กสมควรที่จะได้รับตามอายุและช่วงวัยนะคะ ในศูนย์เด็กเล็กเราก็ต้องจัดอบรมและก็มาพูดคุยปรึกษาให้ความรู้และแนะนำครูและบุคลากรในศูนย์ ว่าจะต้องเลี้ยงดูและจัดการบริหารในศูนย์อย่างไร ถึงจะให้เด็กเรามีสุขภาพดี มีพัฒนาการดี เราก็มีการจัดอาคารสถานที่ให้เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ มีแผนการสอน ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรม หก กิจกรรม แล้วก็ให้แต่ละช่วงอายุจัดกิจกรรมตาม หก กิจกรรม ให้สอดคล้อง และก็นำบริบทของชุมชนให้มามีส่วนร่วมสร้างเครือข่ายโดยการฝึกทักษะให้เด็กได้เรียนรู้ได้รับประสบการณ์จริง และก็มีผู้ปกครองมีส่วนร่วม ในหลักการการเลี้ยงดูเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ เราก็ต้องดูแลส่งเสริมสุขภาพในทุกๆด้านของเด็กให้มีสุขภาพที่ดี และก็ส่งเสริมพัฒนาการอย่างที่สมควรที่จะได้รับตามช่วงวัยและเหมาะสมตามวัยค่ะ
ในส่วนของการดำเนินงานนะคะทั้งสามช่วงก็คือช่วงก่อนตั้งครรภ์ขณะมาฝากครรภ์แล้วก็หลังคลอดนะคะเราก็จะมีระบบการลงไปให้บริการเชิงรุกในชุมชนนะคะก็ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ในการเยี่ยมติดตามนะคะในส่วนของการให้ความรู้นะคะเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะการให้ความรู้แบบดั้งเดิมก็คือสื่อโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะยังจำเป็นสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่ยังไม่มี สื่อโซเชียลนะคะแล้วก็กลุ่มนี้ค่ะเรายังต้องใช้สื่อแบบเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของ คนรุ่นใหม่มาหน่อยนึงเนี่ยคิดว่าแอปพลิเคชันการให้ความรู้ที่สำคัญก็คือพวกแอปต่างๆอย่างเช่นแอปพลิเคชันก้าวย่างนะคะก็จะให้โหลดเอาไว้นะคะเพื่อได้รับความรู้ข่าวสารนะคะที่ สามารถนำไปใช้ได้อะค่ะก็การให้ความรู้ที่สำคัญอีกอย่างก็คือผ่านอสมนะคะเป็นคนให้ความรู้และก็กระจายความรู้ไปสู่ชุมชนจากกระบวนการทำงานทั้งหมดนี้นะคะจุดมุ่งหวังของเราหรือเป้าประสงค์ของเราทั้งหมดก็คือลูกเกิดรอดนะคะแล้วก็แม่ปลอดภัยแล้วก็เด็กมีพัฒนาการสมวัยนะคะ การคิดว่าการจะดำเนินงานให้สำเร็จตรงนี้นะคะกลไกที่สำคัญก็คิดว่าการทำงานบูรณาการร่วมกันนะคะทั้งท้องถิ่นเองสาธารณสุขเองแล้วก็องค์กรที่อยู่ในชุมชนเองนะคะสิ่งสำคัญก็คือผู้บริหารท้องถิ่นนะคะต้องมีวิสัยทัศน์นะคะในการพัฒนาตรงนี้ คิดว่าเป็นจุดสำคัญหลักแล้วก็ระบบ สุขภาพนะคะแล้วก็ความต่อเนื่องในการดำเนินงานนะคะ คิดว่าสาม สามอย่างนี้ค่ะจะเป็นกลไก หลักสำคัญที่ทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จอะค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินรวมถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่นะครับทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนในโครงการนี้นะครับผมความคาดหวังลึกๆนะครับผมก็ลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัยเด็กมีพัฒนาการที่สมวัยนะครับ แล้วก็รวมถึง ระดับ ไอ คิว นะครับที่เกินหนึ่งร้อยจุดเพื่อให้เด็กของเราเนี้ยได้มี คุณภาพเป็นอนาคตของชาติต่อไปครับผม